ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม
ได้ยินบ่ค่ะ
ยินอยู่
โอ้เอาเว้าสีดังๆหน่อยเด้อเจ๊ตังบ่ค่อยได้ยินเด้ มันบ่ค่อยดังแหม
ครับผม
เว้าดังๆเลยจ้า
จะเขียนเอารถไหม
เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ครับผม
โทรมาจากไหนนะเมื่อกี้นี่
นครพนม
โทรมาจากนครพนม
ครับผม
ค่ะ มีอะไรดีๆมาบอก FC เหรอคะ
จะบอกตัวมันเลยนะ
เดี๋ยวจะเฝ้า อยากถามว่าสถิติที่ไปที่มาเนี่ย ได้เลขมาจากไหน เข้ามากี่งวดแล้ว
ทำเอง ทำเอง
เลขทำเอง
คำนวณเอง
ค่ะ
ชุดที่มันเข้านี่ผมก็จะบอกนะเพราะ เมื่อคืนนี่มันเลขลาวบอกเลขลาวมันออก86เนี่ยมันก็เข้าเนี่ย
ค่ะ อ๋อเลขลาวก็เข้าบอก
แต่เลขไทยไว้ไทยนี่
ค่ะ
79มันก็เข้าเนี่ย
ค่ะ โอ้ อันนี้จะให้เลขลาวหรือเลขไทยคะวันนี้
ทั้งไทยทั้งลาวทั้งบนทั้งล่างอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ก็คือจะให้ลาวในงวดวันที่22บอก
ครับ
ค่ะ อันเดี๋ยวขออนุญาต
เมื่อคืนนี่ลาวมันออกแล้วเนาะลาวมันออกแล้วผมดูคำนวณอยู่เนี่ย
ขอ ขอ ขออนุญาตถามชื่อก่อนค่ะ คือ
พ่อพร
คุณ พ่อพร คุณพ่อพรใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ จากอะไรนะ
อยากจะให้ ที่คนที่เล่นหวยนะเขาดูเขาจะชอบหรือไม่ชอบนะ
ค่ะ ตามสถิติมันเดินดีใช่ไหมทั้งไทยทั้งลาวบ่
ครับเดินดีอยู่
ค่ะ อืม เข้ามากี่งวดน่ะ เข้าตรงไหมหรือว่ายังไง
มันตรงเลยนี่79นี่ตรงนี่
เอารัฐบาลไทยนี่เข้า79ตรงๆเหรอคะ
ครับผม
โอ้ แสดงว่า
ไอ้ลาว
เข้าทั้ง23และ79เหรอ
ครับ
มันเป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
มันเข้าตะบน79นะ23เนี่ยมันเป็น22
อ๋อ ส่วนมากทำออกมานี่ไอ้มันจะได้กี่คู่คะ
11คู่ท่าน
11คู่
ครับ
ปาดคือหลายแท้
แต่ทำนี่คือผมจะบอกเนาะจะพูดให้ฟังเนี่ย ถ้าเป็น7เนี่ยหลัก7เนี่ยมัน73 71 79 75เท่านี้ถ้าชอบหลัก 7 นะ
อ่า งวดนี้เด่นอะไรคะ
งวดนี้75นี่
จับคู่ มีตัวไหนบ้างคะ
จับ คู่นี่ผมจะบอกเด้อ17 1 13 19 15 11 73 79 75 39 35 95สูตรนี้11ตัวสูตร2นี่ก็11ตัวเหมือนกัน
เอาสูตร
จะชนไหมสูตร2
เอาแบบว่าให้เราคิดคำนวณมาแล้วก็จับให้ FC มาเลย เพราะว่าถ้าบอกสูตรนั้นสูตรนี้หลายคนก็จะมีสูตร มันจะสับสน
อืม
หมายความว่าถ้าเราจะบอก FC น่ะ พยายามก็คืออย่าบอกเยอะ ถ้าบอกเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทุกคนก็มีทุกคนน่ะเข้ากันหมด เขามี10 15 12 24แต่ว่าเจ๊ตังจะไม่ให้ลงนะมันเยอะนี่โดน FC ด่า
อืมได้
มันเยอะ ถ้าคุณ
ให้ตัดออก
ฮะ
ตัดออกเนาะ
คือว่าเราถ้าจะให้ FC นะถ้าคิดว่าตัวเลขเราแม่นเราก็คัดมา นอกจากว่าใครอยากได้สูตรเต็มก็ค่อยให้เขาโทรหาเอา
ครับ
ขอแบบเน้นๆ
ถ้า
ไม่ต้องลงทุนเยอะ ทุกคนก็ไม่ค่อยมีทุนเนาะ
จ้ะ
ที่ชอบนี่เนาะที่ชอบนี่
ค่ะ ค่ะ
71 71แล้วก็79 73
79มันน้อยๆตัวนี้
73 75เท่านี้แหละที่ผมชอบนะ
อ่ะ
มันน้อยๆ97มันอยู่จอมข้างมา
ค่ะ
สี่ตัว สี่คู่
ก็ สรุปเอาให้ FC 4คู่เนาะ
ครับผม
ก็จะมี เมื่อกี้เขียนไป17สรุป71หรือ17คะตัวตรงนี่
771เอาเป็น71ก็ได้
โอเค เอาแบบชัดๆเลยนะ71นะคะ
ครับ ถ้ามานั่งเขาก็กลับเอง
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรบอก FC ไปเลยว่า71ยังไงก็คือไปกลับบนล่างเอาก็ได้เนาะ
ครับผม
นะคะ 3ตัวมีไหมคะ
3ตัวนี่ ยังไม่แน่ผมยังไม่แน่เพราะว่าผมคิดละ880
880 3ตัว
ครับผม
มีหางเดียวใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แต่ว่าตัวเลขที่ให้มานี่มันไปกลับบนล่างใช่ไหมคะ
ครับผม
สถิติอะตามสถิติอะงวดที่แล้วนะมันเข้า79ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ส่วนมากตัวเลขมันจะมาบนหรือมาล่างคะ
มันมาทั้งบนทั้งล่างนะ
อ๋อมันมาทั้งบนทั้งล่าง ปกติเข้าตรงเข้ากลับ
ครับ ครับ
ปกติเข้าตรงหรือเข้ากลับคะ
ตัวมันออก79นี่ตรงเลย
นับสถิติมันเข้ากันกี่งวดติด
มันมาหยุด
ตาม ฮะ
3-4 งวดมันหยุดแล้วเริ่มเข้าเลยนี่ เริ่มเข้า เดือน
อ๋อ
ช่วง79นี่
แสดงว่าก่อนหน้านี้นะมันเข้า3-4งวดติดแต่มันก็หลุดมาแล้วเพิ่งจะมาเข้า79ใช่ไหม
ครับ
แล้วที่จะบอก FC เนี่ย ชุดที่ให้มาเนี่ยจะเน้นไปสี่คู่เนาะจะมี71 73 79แล้วก็75 3ตัวนี้ 880เนาะ
ครับ ครับ เอาแค่นี้ก่อน
ชื่ออะไรนะพ่อพรเนาะ
ครับผม
อยู่ที่ไหนนะคะ
นครพนม
นครพนม ปกติเนี่ยจะเป็นเลขคิดคำนวณใช่ไหมไม่เกี่ยวกับฝันใช่ไหมคะ
คิดคำนวณ ไม่เกี่ยวกับฝัน
แต่ละครั้งก็เป็นสูตรคิดคำนวณอย่างเดียวเลยใช่ไหม
สูตรคิดคำนวณอย่างเดียว
วันนี้นะคะก็พ่อพรก็เลยโทรมาหาเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เจ๊ตังอยู่ที่บ้านแม่น้อย พ่อพรโทรมาก็เลยมาบอกแนวทาง ให้ FC เนาะ ค่ะ
ครับผม
พ่อ
ไม่น้อยผมก็ดูอยู่ไม่น้อยนะ
ค่ะพ่อมั่นใจไหมว่างวดนี้ตัวเลขที่พ่อให้มาเนี่ยจะมี ตัวที่มันเข้าไหม
ว่าจะมั่นใจอยู่
กี่เปอร์เซ็นต์พ่อ
เอาเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ว่ามั่นใจ
เอาเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไม่มีเปอร์เซ็นต์เหรอ
ครับผม
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ดิถ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เข้า <laughs> ไม่มีเปอร์เซ็นต์แสดงว่าไม่เข้านะพ่อ
ให้ลองดูก่อนสูตร ครั้งแรก
ฮะ
มันเป็นครั้งแรกนะ
อ๋อ
ให้ไปครั้งแรก
ให้ไปครั้งแรก
ครับ
แสดงว่าสูตรนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหมนี่
มั่นใจอยู่มั่นใจมันเคยถูกนะ
<laughs> มั่นใจก็ 100% 100% 90% อย่างนี้ไม่มีกับเขาเหรอ
เอาแค่50เนาะ
เอา50แล้วพ่อ
ครับ
ไต่ลงมา1197
สรุปตัวเลขด้วยพี่น้องนะคะของพ่อพรนะคะ71 13 19 15 11 73 79 75 39 35 95 880 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะคะ อันนี้ก็เป็นสายด่วนนะคะ แต่ว่าตัวเลขนะคะ พ่อก็บอกว่าให้เน้นแค่4คู่เท่านั้นนะคะ 71 79 75 แล้วก็ 73 อย่าลืมไปกับ 3 ตัว 880 นะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะ คุณพ่อบอกว่า 50% นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าลงเป็นงวดแรกนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ เป็นสูตรคิดคำนวณ FC ก็ลองใช้สตินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ